ไม่แหละด้วยตัวทีดีมันเก่งอยู่แล้วไง
จริงๆคือทีเดียวคอฟอร์สเก่งแต่ของเสริมไม่เก่ง <laughs> จริงๆ
แล้วข้องใจมากทำไมไม่เอาทีดีออกมาก่อน
ของไทยมันพลาดอะไรของมันก็ไม่รู้
อยากแห่อยากแห่
ไรจั่ว ทันเลย
ใส่มันก่อนไม่ได้แล้วรู้สึกเสียเปรียบ <laughs> นะไล่เว้ยไอสัตว์ยืนใหญ่
ตอนเล่นสไตล์
ตี
เข้าเลย
นี่ตอนเล่นสไตล์นี่โอ้ยกูขอหลัง
เช็ค
<laughs> กูขอหลัง
ไอตอนเล่นสไปผมชอบเล่นก่อนนะ
ไม่สไตล์
อ๋อสไตล์ อันนั้นมันพี่แล้วสไตล์ผมมันชอบเล่นก่อน
อ่ะเทคโย
ลงทะเบียนช้าจัง
มาดิ
ทิ้งหนึ่ง
เที่ยงเลย
อ่ะตีไปเลยสองได้
ปล่อย วืดไปดิ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเปลี่ยนมือ
ลงทะเบียนอะไรวะ
ในแข่งที่ท่าน้ำนนท์
อ๋อ วันไหน
30 2 30
ไปเลยอยากไปก็ไป
ไปลองของใหม่ไงไปลองดู
ลงไปก่อนหนึ่งตัวเทียนให้ลาสลัดเทียนให้ลาสลัดอีกใบหนึ่ง
ของใหม่มาพอดี
เดือนนี้อะไรออกอ่ะ
ก็เงือกออกไปแล้ว
04ตอนสิ้นเดือน
CP มั้ง
04 CP 04
เข้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยว 9,000 นะ 9,000 นะ
ใช่
จะเข้านะ
ใช่
โอ้เวน <laughs> อยากจะเข้า
พลังแวนจั่ว
ผ่าน
แซนเนาะ
ไม่เดินต่อก็ได้เฟส
จ้าเอ๋ตัวเอง
ฟอร์ด
กูอยาก ไอเชี่ยลืมไปเจอชาโดแม่งชอบล้อบอร์ดกูนี่มา
ทำอะไรดีอ่ะคาตาบาสหนึ่งเทคคนนี้คอหนึ่งใบเกียร์สองดีทายฝั่งข้ามเลือกเลย
กูมีให้เลือกอยู่ใบเดียวจะเอาใบไหนกันสัก
อ่ะเทคมาคาตาบาสหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อย่านะอย่ามาเนียนโจเพิ่มอีกนะ
กินเพื่อน
ไอ้สัส
โซบาส หงายแดม
ยอมใจมึงจริงๆยอมใจมึงจริงๆที่มึงกล้าใส่เคิร์นเลเซอร์ในเด็กนี่โตแม่งใช้ยากชิบหาย
บวกหมื่น ผมรู้สึกว่ามันเอามาหงายแดมได้
อ๋อไว้เล่นต้นเกมเนาะ
ใช่
ตีโคตรหนักเลยด้วยนี่ประเด็น
แต่สำหรับผมคือชาลอนพอละ
ก็ดี คนส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างนั้นแหละ
ชาลอนผมแม่งไม่ขึ้นเนี่ย
มึงใส่สียังไม่ขึ้นอีกเหรอ
อ่ะแล้วก็ลงปีจี
มึงจ่วยเลยไหมล่ะสัตว์
โอ้ยที่ใส่ชาลอนเด็กน้อยต้องไปใส่ให้พวกเนมาเลยพวกติดดำ
แน่นอนอยู่แล้ว รัฐบาลหนึ่งจัว
จริงๆอันนี้เล่นวีกันนะอย่าสงสัยว่าทำไมใส่ในมานมา
อ่ะตี
โอ้โหแล้วมึงก็ตีกูซะ25
ใช่
อย่างกับกูกาดได้เลยอะ
อ่ะอันนี้ตี
เท่าไหร่
มันจะบวก2,000ใช่ไหม
ถามไว้ก่อนเผื่อกาดได้
สองสี่หกแปด21
กูปล่อยก็ได้ <laughs> กูปล่อยก็ได้
อือหืออือ
โอ้
พลัง
หือ
โหตีโคตรแรงเลยชิบหายพลัง
ข้างจั่ว อันนี้มันจะเป็น30,000อันนี้ลง บวก5,000 35
โอ้โห35 35ต่อ19
ก็ปล่อยอีก
เฮ้ยจริงๆกูกาดได้39
แล้วตอนเบาๆไม่กล้า
ไม่ใช่มันกาดไม่ได้โว้ย
กาดไม่คุ้มเลยพี่
ไม่คุ้ม
อ๋อ
ยอมปล่อยก่อนรอกาดลูกสุดท้ายเผื่อทิกออกก่อนจะได้กาดง่ายขึ้น มีอีกแล้ว ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ ตราบใดที่มีพี่คนนี้อยู่บนช่องเว้น เราก็ยังเล่นได้ ก่อนอื่นก็ต้องตัวปั่นรอบ อ๋อได้ โดนล็อกก็ต้องโดนแล้ววะ ไหนๆก็เดี๋ยวก็โดนละใส่ให้หมดเลยดีกว่า 8 8 17 9 8 17
17 intercept 18
ตัวแม่งโคตรใหญ่27
เย17หนึ่งลูกอะไรก็ได้ พลังแวนฮิว
สัตว์ ยากเลยทีนี้ไอเฮียแล้วกูก็ตีแค่22เลย อ่ะชนไปก่อน เจอเข้า
อืม
ตานี้น่าจะได้ลุกว่ะ กูเนี่ยลุกออกจากโต๊ะเลยให้กูตื่นมานั่งต่อ
มันจะเหลืออีกสองตัวอ่ะงั้นปล่อยแวน
ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ากูตี 22
ไม่ใช่ไม่เข้าด้วย
27เลย
เย17
อันเนี้ยเข้า
อ่ะลูกไปเสร็จไป
กูไม่ตีต่อก็ได้ว่าผ่าน งอน งอน
แฟนดอ ไปไหนแล้ว
นั่นมือเหรอเนี่ย
อยู่แค่นี้แหละ ผมไม่เหมือนพี่ไงพี่ชอบเล่นเด็กที่มันจั่วเยอะๆผมก็ชอบแห่ชอบเล่นแบบแลกเลือด
ใช่มัน
ดูดิวันนี้เอามาเอาควาฟอสกับสไปร์มือน้อยทั้งคู่อะต่อยหนักทั้งคู่เหมือนกัน
ไม่เก็บไว้ก่อน
พอเธอกูไม่มีอะไรจะให้มึงเลาะแล้วเนี่ย
นี่เทคทำอะไรได้นะลืมเลย
จำไม่ได้เหมือนกัน
เมื่อโจมตีวันนี้บวก3,000ตามจำนวนของคนที่มากกว่าฝั่งตรงข้าม แม่งมากกว่าตัวเดียวเลยนะอ่ะเทคนี้ลงมาฟ้าหนึ่งจุด
ก็มากกว่าปะ
1 2 3 4มากกว่าตัวเดียวบวก3,000
อือฮึ
อ่ะแวนตีก่อนบวก10,000เป็น23
ปล่อยกะไม่ไหว หยุดแล้วเว้ยฮิวได้ฮิวแล้วเว้ย
ว้าว
พลังตัวนี้ห่วง
<laughs> นี่ก็เป็น25 28อ่ะ28แวน อ่ะอัดเข้าอีก28แวน
การก่อน
ทันเลย
เดี๋ยวจะตายซะก่อน พอเธอละจัว จัวละคอพอดีไม่มีให้ไร แถบบวก5,000อุ๊ย14แวน
เข้าซะด้วย
ต่อเล็กต่อน้อยก็ต้องเอาเขาเรียกว่าต่อยเบา
ปล่อยก่อน
วืดไปดิไอสัตว์มึงไม่ออกมึงไม่ใช่มึงไม่ได้เล่นโอราเคิลมึงไม่ออกทุกลูกหรอก สแตนอ่ะ14ที
นี่นะ อ่ะมาปล่อย
มึงไม่ออกทุกลูกหรอกกูรู้17
ใช่เพราะว่า
ต่อโซ
เด็กอื่นแม่งไม่รักผมเลย
17ถอดโซแล้วถอดโซแล้ว17
17 ถอดโจแล้วไปเลยสังเวย
ช็อตกัน 18
18
อ่ะ27
เย17เย18
สัตว์ อ่ะ22บาท1สแตน
22 33
2ไดนะ พาแวน โจ เอ้ยไม่ออกเว้ยเสียดายเสียดายเสียดายอ่ะ27แวน
อ่ะกาด 28
กูงัดแวนอย่างเดียว ผ่าน คิดไม่ออกงัดแวนไว้ก่อนเลยอย่าคิดเยอะ
แฟนแอนดอ ไลท์ อ่ะเทคแวน
เออ
1
เชี่ยกูมีพีจีป่ะวะ
2 3ฝั่งตรงข้ามเลือกกินตัวเองตามไป
เก็บไว้ก่อนกูจะเก็บไว้ใช้ ตัวบูยังมีประโยชน์อยู่
กดอีกรอบ <laughs> แบบรอเท่
ไอสัตว์โน่งไอ้เหี้ย
อ่ะโซบะเกต3ยิง1แดม
ไม่ได้นี่มีเรืออยู่
มีใช่มันมีเดียวอยู่
กดกินอีกรอบ
ก็ยิงยอกเลย
โอ้โห
โหดเกินโหดเกิน
โอ้โหมึงจะหิวอะไรขนาดนั้น
กดกินอีกรอบเพื่อยิงตัวเดียวได้ละ
แน่ใจนะว่ามึงเป็นชาโดว์ไม่ใช่ทาจิแดกเยอะขนาดนี้
กินแบบสิ้นเปลือง อ่ะแท็บคนนี้ก่อน
แดกเหมือนมึงเล่นเทคขย้ำแหลกเลยอะ แดกเอาแดกเอา
แล้วก็นี่ ได้อยู่อ่ะแท็บ
ไอสัตว์อย่าบอกว่าไม่จะเอาจริงเลย
เขาต้องการปิดแล้วอ่ะ
อย่าแล้วเว้ย
ไม่หรอกผมเอามาจัว
อย่าแล้วเว้ยไอสัตว์กูโดนทีกูตายเลยเว้ย
ผมใจดี ผมใจดีผมชอบเล่นไปเรื่อยๆจัว ถามจริงเหอะตัวอื่นมีเป็นร้อย
โอเค โอเคบาสมาหมดละ
โจได้ใครตั้งเยอะแยะอ่ะแวนเปิดก่อนเลยแวนแรก
อย่า ไม่เอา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 
รู้ทางรู้ว่าเขามีพีจีแต่ก็ยังกดทางน่ารักจริงๆพลังข้างตัว
กรีด
เอ้ยถ้าเกิดมาแต่แรกอะเท่แล้วเนี่ย เท่าไหร่60,000อ่ะ30,000แวน
กูหยุดอะไรได้บ้าง ยอมโดนก็ได้วะพาวเวน
ว้าว
22
เรียกาศมากกว่า3บวก9,000 29 34
34ต่อ22
15,000
ผ่านเลย
ต้องเอาชีวิตรอด ไป
ว้าว
ว้าว คือเคเย้
ว้าว
ก็รู้อายุหมดเลย
รู้ไปดิ
ติดเดินติดโลก
เฮ้ยมันไม่ได้เรื่องโอราเคิลมันไม่ออกทุกแดมหรอกเชื่อกูดิ พูดจะพูดจาเหมือนดูถูกเลยไอ้เหี้ย19เวน
ปล่อยเลยเนี่ย นี่มาแล้ว
นั่นไง
นอนแล้ว
นั่นไง
ไม่ว่าละลำ
สแตน
หนึ่ง หนึ่งใบ
เขาพยายามนำฮิวด้วย
สองใบ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ามือไม่พอกาดจริงอ่ะ
จั่วหาแทบตาย
กูเห็นมือมึงเยอะมากเลยนะเว้ยมึงจะไม่พอกาดจริงเหรอวะ
สลีปไง
ไอ้เหี้ยกลัวแม่งแกล้งทำกลัวแม่งหลอกกูแต่กูก็ตีอยู่ดีอ่ะ19
ได้
อ่ะเสร็จไม่ได้ไม่พอ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ต้องหมื่นต้องหมื่น
ตีแรงกว่าอีกนิดนึง
ไอ้นี่ลงมากาไม่ได้เลย
ใช่ เก็บไว้ก่อน
ตัวบั๊ก เลนเซอร์
เออว่ะเลเซอร์แม่งลงปลาลงมาไม่ได้ดีกว่า แม่งเสร็จได้อย่างเดียวไอ้เหี้ยกาดจากมือไม่ได้
ปัญหาแม่งเยอะเลย
ตัวฮาตัวฮาตัวฮา
อ่ะหมื่น
อ่ะต่อไป บวกหมื่นสแตน
เยส12
22
PG
เฮ้ยอะ ชิบหายแล้ว เอ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปอีก19
15,000
เออ เอาไปอีก19
15,000
เฮ้ย ตีไม่ตายนะผ่าน
ตาย
จบแล้ว
สแตนด์โดร
ชื่อท่ากิจมันชื่ออะไรนะ
แดนชักจินแรง
เออแดมแช็กจินแล้วโคตรเท่เลยแดมแช็กจินแล้ว
สกิลบาสหนึ่งคอ
แต่เราชอบออร่าไกโซเดมมากกว่า
จั่ว
มันดูไม่ใช่หรอ
โต หงายแดม
ตอนชื่อมันออกมาทีแรกสุดไม่เป็นแดมนะเขาของอังกฤษมันเปลี่ยนเป็นโดม เพราะถ้าเกิดคุณตะโกนในสื่อว่าแดมแล้วมันจะแบบ
มันก็เหมาะนะเพราะว่านักพากย์คันสกิมันก็ชอบแบบ
อ่ะกินสามใบ
ไร
ไอ้เหี้ยกูแพ้เพราะโดนล้อบอลเนี่ยแหละวะ เออ
สุบัสหอกจ้วงปัก
ด่าดิหมดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะหมดแล้วก็เอาไป
โอ้เออจริงก็ต้องขอก็ได้ดีกว่าที่เป็น5,000
ชิบหายละ
หล่อเท่เลยอ่ะ
เชื่อมั่นในข้าไป
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอาจนได้
ก็ต้องอยู่คอไป
60,000
ไงแดมเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งกินสาม
ไงแดม จะกินอีกทำไม
เกินไปโล
กินไปแล้ว กินไปแล้วจะกินอีกทำไม
เทคไม่ได้บอกหนึ่งครั้งหนึ่งเทิร์น
เอาชี้ ทำจริงด้วย
จั่ว อ่ะเก็บไว้แค่นี้แหละแบบน่ารักน่ารักอาแวนตีสองที
เรื่องอะไรจะยืนรับไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยยังจะออกคีอีกอ่ะ
พลังข้างนี้ขี้ข้างนี้
อ่าโอเค
อ่ะวิ่งไปเลยลูกพ่อ
เท่าไหร่
30,041
ไอสัตว์ไม่พอ พาแวน ออกคิวนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยมันไม่ซ้ำสอง
ไม่ออกอ่ะ
เก่งมากลูกพ่อ
แล้วเมื่อกี้กดยิงไม่ได้เหรอพี่กดยิงไปแล้ว
ยิงไปแล้ว
ยิงเหรอ
อ๋อเมื่อกี้3แดมเหรอ
เอ๊ะ ใช่ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง มันถอดเกรด3ตอนมันลงแลนเซอร์
นี่ดีกว่า นี่มีไหลบุกอยู่
มัน ตั้งเยอะนั่นน่ะ
มันลืม
ลืม เพราะว่าไอ้นี่ตีสองคีเหมือนกันไอ้นี่ก็ตีสองคีเหมือนกัน ก็เลยไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องแก้ตัวมึงบอกลืมก็ลืมจบ
ก็ไปห้ามาเพราะแต่เมื่อกี้